หลังจากที่เรานอนมาได้สักพักนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปตลาด เดี๋ยวเราไปตลาดไหนนะ
ตลาดกองต้า
เดี๋ยวเราไปตลาดกองต้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเนาะ กำลังจะไปตลาดแล้วนะคะ
มาเจอกันเลยนะ
ไปกันค่ะ
โอ้โห
กำลังนั่งรถไปตลาดนะคะ ตลาดนัด เอ๊ะ ถนนคนเดินกองต้า มีทุกวันวันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เปิดตั้งแต่ ห้าโมงถึงสี่ทุ่ม อ่า เดี๋ยวเราไปดูว่าถนนคนเดินจังหวัดลำปางจะเหมือนกับถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่หรือเปล่ากำลังไปนะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ
เลี้ยวลงนี่
ถ้าเราไม่ต้องเดินข้ามสะพานเลยนะ
เออข้ามข้ามสะพานสะพานวัดกอฮัน
อ้าวจ้ะ
เออ แล้วเขา
เราอยู่บนสะพานสะพาน
มาจอดตรงนี้
สอง
ไหน
สี่หกศูนย์
ไหน
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไป เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ข้ามสะพานสีขาวๆตรงโน้นนะคะ ที่เห็น ลึกๆตรงโน้นนะคะ นี่ก็เป็นทางที่เราขับรถมาตะกี้นี้ นี่ค่ะ ไปค่ะ เราเดินแล้วก็เดี๋ยวเดินข้ามสะพานไปทางนี้เนาะ
ก็
โอ้ดีเลย สะพานอันนั้นนะคะ ก็คือสะพานรัชดา
ร้อยกับ สี่ปี
ร้อยกับสี่ปีนะคะ สะพานเก่าแก่ของจังหวัดลำปาง สะพานคู่เมืองลำปางนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินไปลัดคลองแล้วก็ ตลาด ถนนคนเดินก็อยู่ตรงโน้นนะคะ ข้างหน้าเรานี่ก็ไปได้นะคะ มันก็เป็นเหมือนไปโผล่ถึงกันนะ ข้างหน้าเราก็เป็นตลาดกองตานะคะ กาดกองต้า อันนี้ก็ถึงข้างในตลาดอากาศแล้วนะคะ
ขายมะนาวก็มีนะคะ
เออ
มีหลังคาสีขาว
พิซซ่าเวียดนาม เพิ่มชีส ไม่เอาค่ะ